สวัสดีครับอยู่ผม NatKhammin Gaming ครับผมกับเกม ดับเบิลยู ดับเบิลยู อี SmackDown versus. Raw ครับปี สองพันสิบเอ็ด นะครับ กับซีรีส์ฮะประตูต้องเฮยนั่นเองหรือว่า Holy Draw นะครับผมเนาะ อี พี นี้ครับนะจะเป็นแมตช์นะ เรียกว่านะ ไม่ได้ตามใจใครนะตามใจตัวเองนะครับผมเนาะก็ซีรีส์ประตูต้องเฮยของเราครับเป็นการเอานักมวยปล้ำ ดับเบิลยู ดับเบิลยู อี หรือ เอ อี ดับเบิลยู หรือสมาคมใดก็ตามที่พอจะหาทำ template ได้นะ มาเจอกับนักมวยปล้ำไทยนะครับผมเนาะ แมตช์นี้ฮะเป็นแมตช์การปล้ำจับฟาดโต๊ะนั่นเอง Table Smash นะครับผมนะฮะ ไม่กำลังเดินออกมาณตอนนี้ นี่ สามร้อยยี่สิบสาม ปอนด์ครับผมนะ จากปีศาจนรกส่งมาเกิด The Demon Kane นี่มาแล้ว The Demon Kane ฮะมาแล้วจ้านะฮะ นี่ วันนี้บอกเลยจะเผานะนี่จะเอาโต๊ะเนี่ยแหละนะจุดไฟเผานะเผาเลยนะนี่ฮะแมตช์นี้เนี่ย นี่นายกเทศมนตรีนะฮะ คิดว่าตอนนี้ก็น่าจะอยู่ในช่วงที่แบบว่าน่าจะกำลังลงชิงตำแหน่งนะ ประธานาธิบดีนะฮะของทางอเมริกานะ ซึ่งเคนเองนี่เกรนจาคอบนะฮะก็เป็น เรียกว่ายังไงนะ เป็นผู้ว่ารัฐน็อกซ์เคาน์ตี้อยู่นะ แต่ก็ต้องรอดูกันแหละนะว่าจะเป็นอย่างไรฮะขณะที่คู่ต่อสู้ของเขาครับ นี่มาแล้วจ้านะฮะ จากกรุงเทพประเทศไทยนี่เองฮะนี่มาแล้ว นี่ออกมาแล้วฮะคูมา นี่มาแล้วคูมะของเราฮะนี่ หลังจากที่อ่าอีเวนต์ก่อนนะครับผมนะพลาดการชิงแชมป์ไปนะฮะแถมอีเวนต์ล่าสุดก็กระทืบผู้กลับมาอีกครั้งหนึ่งอย่างเฟรมเด็กได้นะ วันนี้ฮะนี่ก็เลยนะนี่เอามาให้เรียกฟอร์มซะหน่อยละกันนะสำหรับคูมะฮะ นี่กระทืบทั้ง The Base นะ แล้วก็กระทืบทั้งเฟรมเด็กไปในอีเวนต์ล่าสุดนะฮะนี่เอ้ยโหอะไรกันนักหนานะเฮ้ยใครมาเรียกแพนด้าเดี๋ยวตบเลยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนะนี่ มามาดูแมตช์นี้กันดีกว่าครับคูมะหรือเคนะใครจะอยู่ใครจะไปนะฮะก็ถ้าใครที่ชื่นชอบซีรีส์ของเราประตูต้องเฮยนะฮะมาทุกวันอังคารแบบนี้นะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจกับช่องของเรา NatKhammin Gaming กันด้วยนะฮะแมตช์นี้จับฟาโต้ฮะจะเป็นอย่างไรรอดูรอติดตามกันได้หลังโฆษณากันสักแป๊บเดี๋ยวกลับมาครับ
เพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆจากทางช่องของเรา NatKhammin Gaming อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่ง เพื่อแจ้งเตือนทั้งหมดไว้ เพื่อที่จะไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆจากทางช่องของเรานะครับ ช่อง NatKhammin Gaming มีทั้ง Facebook Fanpage และ TikTok ไว้ให้ติดตามแล้วนะครับ อย่าลืมไปติดตามกันด้วยนะ
มาลุยกันดีกว่าแมตช์นี้ให้เวลา ยี่สิบ นาทีฮะในการจับฟาดโต๊ะกันนะ นี่ครับผมคูมะนะชุดสีน้ำตาลเจอกับทางด้านของเดมอนเคนนะนี่ เคนใส่หน้ากากอ๋อนี่แน่นี่แน่นี่แน่กลัวรู้ไงว่าเออนี่เกรนจาขอบมาปล้ำมวยปล้ำเนี่ยฮะนี่ ช่วงนี้แกก็ยิ่งแบบนะมีเรียกว่าคือ คือช่วงนี้ทางอเมริกานี่จะมีแบบว่าประธานาธิบดีใช่ไหมลงชิงตำแหน่งอะไรประมาณนี้นะฮะซึ่งเคนนี่ก็น่าจะหมดวาระพอดีแล้วแหละนะครับผมเนาะ ก็ต้องรอดูกันแหละนะว่าแกจะได้เป็น เรียกว่าเป็นผู้ว่าสมัยที่สามหรือเปล่านะหลังจากที่สองสมัยก่อนหน้านี้แกก็ได้มานะฮะสำหรับเคนนะเกรนจาคอบนะครับผมเนาะ มา มาฮะจังหวะนี้มาคุมะบอกทำอะไรคุมะยังยืนงงอยู่เคนบอกเอาโต๊ะมาอีกใบหนึ่ง เอาโต๊ะมาอีกตัวหนึ่งทำอะไรเอากระทุงเอาไม่ใช่มานี่เอาเดี๋ยวอ๋อยังยัง ยังไม่มี finisher ฮะยังเอาผักไอ้ยังทำอะไรโต๊ะไม่ได้มานี่จับ slingshot กับเชือกก็ต้องนุงเอ้ยโอ้ยโอ้ยกระตุกคอ มานี่ตุยหนึ่งทีก่อน ก็ช่วงนี้รักษาสุขภาพกันด้วยละกันนะครับผมนะหลังจากที่ช่วงนี้นี่คือแบบนะบางวันนี่ก็บทจะแดดออกก็แดดออกซะเหลือเกินนะฮะแต่ว่ากลางคืนฝนตกอะไรประมาณนี้นะก็ดูแลสุขภาพกันด้วยนะฮะช่วงนี้นี่คือผมป่วยแล้วไงนะฮะอาจจะมีเสียงแบบเสียงแหบเสียงแห้งนะฮะมีน้ำมูกน้ำมูกอะไรยังไงก็ขออภัยด้วยละกันนะครับผมเนาะดูแลสุขภาพกันด้วยละกันนะมา ก็ ทางอีเวนต์ Top Dojo นะฮะก็เรียกว่าสุดสัปอ่าเรียกว่าเป็นสุดสัปดาห์ก่อนละกันนะครับผมเนาะก็มีอีเวนต์นะครับผม Unleash ไปนะอีเวนต์ล่าสุดนะฮะซึ่งอีเวนต์หน้านะฮะเหมือนจะมีประกาศมาแว่วๆว่าจัดเดือนสิงหาแน่ๆแหละนะฮะแต่ก็ต้องรอดูกันว่าจะชื่อศึกว่าอะไรนะและจะมีแมตช์อะไรให้ได้ลุ้นให้ติดตามกันก็รอดูกันได้นะครับผมติดตามได้ที่สมาคมทาง Facebook ของทาง Top Dojo Thailand Origin Pro Wrestling กันได้นะฮะมาจับเอ้ย Abominion Slam ลงไปฮะ เป็น Pump Handle Slam ลงไปเมื่อสักครู่นี้เออหัวโขกซะหน่อยสิคุมะบอกมาขึ้นมาบนเวทีดีกว่าเอากลางโต๊ะแล้วมา เฮ้ยอย่าบอกว่าเฮ้ยไม่ไม่นึกว่าโต๊ะซ้อนโต๊ะมามานี่ทำอะไรคุมะคุมะยังยืนงงอยู่เคนบอกมานี่ยืนงงอะไรนักหนาฮะนี่ทุบไปเลย มา ก็แมตช์นี้ไม่มีอะไรเยอะฮะจับฟาโต้ให้ได้เป็นพอแล้วแหละนะครับผมนะ โห มาเดมอนเคนของเรามาทำอะไรเอาโต๊ะกลางไว้ตรง turnbuckle เปล่า ไม่ไม่เคนยังงงอยู่เอ๊ะทำไมโต๊ะมันมีสองอันฮะทุบหลังสักทีหนึ่งก่อนเคนฮะ โดนต่อยโดนต่อยอีกทีหนึ่งสวนคืนฮะเคน เคนสูงกว่ากันเยอะนะนี่ฮะบังอาจแอบเอาชากูมาใช้เหรอฮะมานี่เคนโดนเหวี่ยงไปออกนอกเวทีซะก่อนเลยฮะคุมะ เฮ้ยคุมะบอกว่าหมีคำรามแล้วโว้ยนะนี่ฮะ ก็อย่างที่บอกไปว่าอีเวนต์ของ Top Dojo นะ ก็มี ก็เรียกว่าอาจจะมีทุกๆเดือนนะครับผมนะ ก็ใครที่แบบว่าอยากดูมวยปล้ำไทยนะเวออาจจะเรียกว่าเปลี่ยนอ่าเปลี่ยนบรรยากาศจากมวยปล้ำเบาะนะฮะเอ้ยมวยปล้ำเวทีเป็นมวยปล้ำเบาะนะฮะก็ลองมาสัมผัสกันได้ที่ทางสมาคม Top Dojo กันได้นะครับผมเนาะก็มีมวยปล้ำมันๆให้ได้ดูกันทุกเดือนนะครับผมเนาะใน Kuma ฮะ เฮ้ย มาทำอะไรต่อหาอาวุธบ้างแล้วเอา เอ้ยนึกว่าจะเอาอาวุธมาเสริมเพิ่ม มาเอาโต๊ะมาทำอะไรกระทุ้งเออเดี๋ยวตุยหนึ่งไม่ไม่ตุยกลับหลบก่อนเคนบอกมานี่เอ้ยกลางโต๊ะทำไมฮะเตะซะเลยนี่ Kuma บอก Kuma เอาเอายังไงกระทุ้งใส่ซะเลยนี่ฮะ Kuma มามานี่กลางโต๊ะและมา เตรียมจุดไฟเลยเปล่าเอาจุดไฟว่าแล้วโอ้ย Kuma บอกจุดไฟแล้วโว้ยนะ มาเคนบอกโอ้ยไม่ชอบไฟไม่ชอบไฟเอาตุยหนึ่งทีก่อนตุยกลับฮะเคนมานี่ใส่ headlock มาก่อนมานี่มา มี finisher กับเขาเปล่าอ่ะยังไม่มียังไม่มีมานี่เอาจับยก suplex ฮะโอ้ยเป็นหน้าฟาดพื้นลงไปฮะ facebuster มา Kuma มานี่จับมาเหวี่ยงไป เฮ้ยยังยังเคนบอกยังไม่มี finisher ทุบอกร่วงเวทีไปก่อนเลยฮะ Kuma ของเรา มา ก็ ก็ช่วงนี้ก็จะเป็นช่วงของ Summer Slam เนาะทางฝั่ง ดับเบิลยู ดับเบิลยู อี นะฮะก็ช่วงต้นเดือนหน้าเลยนะครับผมนะสิงหาเนาะ ก็ใครที่แบบว่าอยากดูมวยปล้ำนะแบบถูกลิขสิทธิ์นะ ก็ ดับเบิลยู ดับเบิลยู อี Network นะฮะเดือนละน่าจะสามร้อยห้าสิบนะสี่ร้อยนะฮะประมาณนี้นะครับผมเนาะเฮ้ยเล่นอะไรกันสองคนนี้เนี่ยเฮ้ยมานี่ Kuma บอกเล่นอะไรโดน big boot หลบ มานี่เอาโดนทูบหลังกลับฮะเคนเคน clothesline หนึ่งที Kuma บอกเอ้ยโอ้ยอยากจะชิงแชมป์เว้ยนะอยากได้แชมป์โอ้ไม่ได้แชมป์สักทีหนึ่งนะอุตส่าห์ได้ชิงกับเฮียพีนัทไปแล้วเมื่อสักครู่ เมื่อสองอีเวนต์ก่อนนะฮะแต่ว่าเสียแชมป์ไปเอาเคนบอกกูขึ้นเลยจังหวะนี้ฮะขึ้นแล้วตุ้ยเอาไม่ได้ เคนบอกฮะขึ้นเนาะของขึ้นเนาะฮะมานี่มาทำอะไรจะเสียบเอาเฮ้ย finisher ไม่มีจับแบกก่อนละกันแบกมาเอาหน้าฟาดพื้นคืนฮะเคน มา Kuma Jawbreaker ใส่ฮะเคน มาเคนตุยหนึ่งทีก่อนเคนบอกมี finisher แล้วจับเลยละกันโชกเฮ้ย ดี ดี ที อุ้ย reverse ดี ดี ที คืนได้ฮะสำหรับ Kuma เอ้ย นะถ้าเอ้ย signature นี้เคยใช้บ่อยนะเคนฮะนี่ Kuma มานี่ตุยกลับหลบได้เคนเอาเคนบอกมานี่เหวี่ยงไป มาอาจับจึ๊บมาหนึ่งทีอ้าวยังไง big boot หลบมา เคนโดน side headlock คืนเหมือนกันมาคูมะบอกมามานี่ มาโต๊ะที่จุดไฟนี่มาเอ้ายังก่อน ยังไม่มี finisher ฮะก็เลยยังใส่ไม่ได้เอาหน้าฟาดพื้นไปอีกรอบนึงละกันนะนี่ มายังไงต่อเตะเตะหนึ่งทีคูมะเอ้า ยังยังไม่เอาโต๊ะไอ้ยังไม่จับฟาดโต๊ะนะมาบิด wrist lock มาหนึ่งทีเคนบอกลากศพมาแล้วยังไม่มี finisher เอาหน้าฟาดพื้นต่อ เออช่วงนี้นี่คือแบบเอาหน้าฟาดพื้นไปอีกทีนึงแล้วกันนะเกรนจาขอบฮะ อดีตแชมป์ ดับเบิลยู ดับเบิลยู เอฟ หนึ่งสมัยนะแล้วก็ World Heavyweight Champion หนึ่งนะสำหรับ อ่าเคนนะฮะ เสียดายว่าแกนี่คือแบบแชมป์ค่อนข้างน้อยไปนิดนึงนะสำหรับเคนนะฮะ แต่แกก็ไม่ได้เรียกร้องที่จะเอาแชมป์โลกอยู่แล้วแหละนะฮะสำหรับเคนนะ ผู้ชนะกระเป๋า Money in the Bank นะฮะแล้วก็เคยมีสถิติที่แบบว่านะแล้วแล้วเคนโดน World Strongest Slam ลงไปฮะนี่โดยคุมะคุมะลากศพมาแล้วมาเร็วลากศพขึ้นมาทำอะไรตุยหนึ่งทีเอาโดนเฮ้ยมานี่บิด wrist lock ก่อนคุมะ คุมะบิดกลับมานี่เอาโดน reverse กับ hammerlock เออผลักไปก่อน clothesline ซะเลยนี่เคน คือเคยถือสถิติ Eliminate นะฮะใน Royal Rumble สูงที่สุดนะน่าจะปี สองพันหนึ่ง นะฮะสำหรับเคนนะ แต่ว่าก็เสียสถิติไปกับบรอนสโตแมนกับทางด้านของหลายๆคนนะในตอนนั้นนะฮะบร็อกเลสเนอร์อะไรประมาณนี้เนี่ยมานี่เสียบยกเฮ้ย powerbomb ลงไปฮะโอ้ยคูมะเออเดี๋ยวถีบซะเลยนี่เคนบอกเอ้ยมานี่เอาไหลกระแทกซะนี่คูมะบอกของขึ้นแล้วมา โต๊ะที่จุดวะโต๊ะที่จุดไฟไว้เมื่อไหร่จะได้ทุบมานี่ใส่มิชิโนกุ driver เฮ้ยโอ้โหคูมะบอกกูก็มีเว้ยเฮ้ยมิชิโนกุ driver เนี่ยมามานี่มาตุยเอาเคนยัง reverse ได้ มานี่คูมะจะเตะโดน big boot หลบ มานี่คูมะเหวี่ยงมาเอาออกไปนอกเวทีซะก่อนไปเออ นี่ไปพักฟื้นร่างกายและจิตใจก่อนซะนะเคนนะ มายังไงซีจังหวะนี้คูมะบอกเอ้ยเอาไงดีวะเคนเคนป้อแป้ละเคนเดมอนเคนเหรอฮะเหวี่ยงไป ยางยางตุยหนึ่งทีหน้าหงายไปเลยฮะ ก็ ใครที่แบบว่านะฮะเรียกว่าอย่างไรดีล่ะนะก็อย่างที่บอกไปแหละนะฮะสมาคมมวยปล้ำท็อปโดโจนะฮะก็มีอีเวนท์ทุกเดือนนะครับผมเผื่อใครที่แบบว่าอยากเปลี่ยนบรรยากาศเนาะจากมวยปล้ำเวทีเป็นมวยปล้ำบ่อนะก็ลองมาสัมผัสกันได้นะครับผมมามานี่จับมา drop toe hold หน้าฟาดกับโต๊ะไฟเลยโอ้โหคูมาของเราโอ้ยเคนโอ้ยสะดุ้งไฟเลยเมื่อสักครู่นี้ฮะ โอ้โหได้อืมแหม เรียกว่าได้ใส่ World's Strongest นะฮะกับ powerbomb นะแล้วก็จับหน้าฟาดพื้นนะฮะกับทางด้านโต๊ะไฟนะ ผู้ชนะในแมตช์นี้ คู มา นี่ฮะ Kuma ของเราสะใจเว้ยนะแพนด้าโว้ยนะฮะนี่มาแล้ว ก็ต้องรอดูกันต่อไปฮะว่าเฮีย Kuma ของเรานะจะได้ชิงแชมป์หรือเปล่านะ เพราะว่าล่าสุดนี้ส่งลูกน้องนะ ไปชิงแชมป์แล้วนะฮะ Silver Bullet นะ จะต้อง จะเป็นอย่างไรก็รอดูรอติดตามกันได้นะครับผมเนาะนี่ฮะ ส่วนเคนนี้ แกจะกลับมา ดับเบิลยู ดับเบิลยู อี แล้วมา เรียกว่ามาปล้ำ retire อีกทีไหมหรือว่าแกนี่ก็จะไม่ได้ปล้ำ retire ให้พวกเราได้เห็นกันอีกแล้วนะ หรือว่าแกนี่ก็จะแบบว่ายึดตำแหน่งเรียกว่าทางการเมืองยาวๆไปเลยนะ เพราะว่า นะช่วงนี้ก็มีการเลือกตั้งประธานาธิบดีพอดีนะฮะ ก็ต้องรอดูกันนะครับ โอเคฮะ กับซีรีส์ของเราประตูต้องเฮ้ยฮะ ซีรีส์ที่เอานักมวยปล้ำ ดับเบิลยู ดับเบิลยู อี เอ อี ดับเบิลยู หรือสมาคมใดก็ตามที่พอจะหาทำ template ได้นะฮะ มาสู้กับนักมวยปล้ำไทยนะครับในซีรีส์ของเรานะ ทุกวันอังคารแบบนี้นะครับผมนะ ก็ใครที่แบบว่าอยากดูใครเจอใครก็ลองคอมเมนต์ทิ้งกันไว้ได้ละกัน หรือถ้าใครที่ชื่นชอบนะฮะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องของเรา NatKhammin Gaming กันด้วยนะครับ เจอกันคลิปหน้าวันนี้สวัสดีครับ ดูแลสุขภาพกันด้วยนะฮะ บ๊ายบายนะครับ